สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ที่เฝ้าติดตาม การทำหน้าที่ของเพจนักรบด่านเถื่อนทุกท่าน กลับสวัสดีไปยังป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนป๋าธรรมรัตน์นาสาชาติ นะครับนาวาอากาศโทโสพลสำเภาเทศรวมทั้งสมาชิก กลุ่มชลบุรีระยองจันทบุรีนะครับ ก็ด้วยความ ห่วงใยกันนะครับในช่วงนี้ เนื่องจากว่าปัญหาโควิดรุมเร้า นะ ก็วันนี้เองมันก็จำเป็นที่จะต้องเดินทางพา พาพี่คารมนะครับ อาอารมณ์ สำราญเริงนะครับก็มาแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จราจรกลางนะครับที่ตั้งด่านวัดควันดำที่บางนาตราดขาเข้า นะครับอยู่ระหว่างช่วง ตึก ตึกเขาเรียกว่าอะไรตึกเดอะเนชั่น นะครับก่อนที่จะเลี้ยว ซ้ายไปปากน้ำหรือจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เอาสวัสดิ์กลับว่าครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
จะกลับแล้ว เรียนมาตั้งนานแล้ว
อ่าเอาเลทก็คิดค่าล่วงเวลาสวัสดิ์ <laughs> เนี่ยจริงๆมันต้องแตะมือกันตั้งแต่ก่อนเวลาเท่าไหร่อะที่
จะไปคิดค่าได้ไงอ่ะ
ฮะเอามัน
เราบริการประชาชน
ไม่ใช่จริงๆมันต้องแตะมือกันเวลากี่โมงออกเวรมันต้อง
ไม่มันมีมันมีช่วงช่วงรอยต่อไง
อ่าอ่า
เราก็ต้องบริการ ไม่งั้นมันก็ไปไม่ได้ไง
ไม่ใช่กลับบ้านช้าเดี๋ยวแม่บ้านดูเอาไม่ใช่อะไรเป็นห่วง
เขาเขาโทรมาแล้ว
เขาโทรมาแล้ว โอเค ก็ดีครับตำรวจที่ บางนานะครับสน.บางนาก็ค่อนข้างที่ เรียบร้อยทุกคนนะครับมารยาทอะไรต่างๆไม่มี เอ อาร์ มาเทิงเหมือนที่อื่นไม่ไม่มีครับ ตอนนี้เองตำรวจรุ่นเก่าๆก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับส สถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะครับว่า บางทีการใช้อำนาจ แบบเก่าๆคล่ำคลือมันใช้ไม่ได้แล้วครับมันอยู่กับสังคมลำบาก นะ <laughs> ก็ต้องบริการประชาชนด้วยความสุภาพเรียบร้อยนะครับแล้วก็ฝากเรื่องนี้ ถึงตำรวจทุกท้องที่ด้วยแล้วกันนะครับ ปรับตัวเข้ากับประชาชนให้ได้ครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่ทักทายกันเข้ามานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้าสถานีตำรวจนะครับสน.บางนานะครับนะก็ตอนนี้รอให้ พี่อารมณ์นะครับ ลงบันทึกประจำวัน แล้วก็ต้องเบิกค่าตอบแทนด้วยนะครับก็ห้าร้อยเพราะว่าพี่เขาอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะเนาะ ก็เดินทางมาแจ้งในท้องที่เกิดเหตุก็คืออในพื้นที่ของสน.บางนานะครับ อ่าสวัสดีเกรียงไกรสำเนานวล ก็ตอนนี้ก็ ต้องต้องลงมาอยู่ข้างล่างเพราะว่าส่วนหนึ่ง นะครับ โควิดระบาดหนักมาก เมื่อสักครู่นี้ได้รับแจ้งจาก ตำรวจสายตรวจนะครับว่านายสั่งให้ไปตรวจสอบที่ เฉลิมพระเกียรติซอยสองบอกมีแคมป์คนงานมีมีคนงานติดเชื้อโควิด นะครับ อืมก็ไม่ทราบว่ายังไงนะทีนี้ก็ เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องออกไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุนะครับ จริงๆเราก็อยากนี่นะสงสารตำรวจ นะเพราะว่าการทำหน้าที่ช่วงนี้สุ่มเสี่ยงมากกับการที่จะติดเชื้อ แล้วมีหลายโรงพักมีตำรวจหลายที่เหมือนกันที่บอกพี่จะทำยังไงดีนะครับโทรมาปรึกษาหารือกัน นะครับบอกว่าตอนนี้เองตำรวจไม่ไป ชันสูตรพลิกศพร่วมกับทางทีมอนามัยทีมหมอ ไม่ไปก็ไม่ได้แต่ถ้าไปปุ๊บเนี่ยมาตรการป้องกันผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะให้ตำรวจเองเขาป้องกันตัวยังไง อ่าไม่ไปก็ไม่ได้เพราะว่าการไปชันสูตรพลิกศพเนี่ยมันต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปด้วยทุกครั้งนะครับ ตำรวจเองก็บาดผวากลัวตัวเองจะติดเชื้อ เพราะว่าหลายท้องที่ถูกกักตัวไปแล้วนะครับหลายท้องที่ถูกกักตัวไปเมื่อสัก ประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายสองโมงนะครับผมได้เช็คไปที่สน.อ่าสน.เพชรเกษม อ่าแล้วก็ ภาษีเจริญนะครับนะสน.ภาษีเจริญก็รู้สึกว่าพนักงานสอบสวนจะถูกกักตัวไป สองสามคนแล้วนะครับก็ติดเชื้อ อ่า เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงเอาเข้าเรื่องเราวันนี้นะครับวันนี้เองผมได้พาพี่ อารมณ์นะครับ มาแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจ อ่า ตำรวจจราจรกลางที่มาตั้งด่านตรวจนะครับ ตรวจควันดำตรวจวัดควันดำ <coughs> แค่ประชาชนเขาสงสัยว่า เครื่องวัดของตำรวจนั้นน่ะได้เอาไปคอลิเบตหรือเอาไปเช็คไหมว่ามันครบรอบในการตรวจ คุณภาพไหมว่าถ้าตรวจวัดแล้วค่าของควันดำมันต้องไม่ผิดไม่เพี้ยน นะครับแต่ตำรวจ พอเขาประชาชนเขาถามแค่นั้น อ่าคุณจะทำงานด้วยความหมั่นไส้ว่าคนไปถามคุณน่ะ เขาเป็นสมาชิกนักรบด่านเถื่อนหรือไม่เป็นก็แล้วแต่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะถาม นะครับผบ.ตร.เองยังบอกว่าถ้าจะตั้งด่านนะครับต้องประชาชนต้องไม่เคลือบแคลงสงสัย แต่พอเขาสงสัยทำไมถามไม่ได้ นะครับ จราจรกลางหรือ อกองกองกำกับการห้านะครับ ทุกคนน่ะ ก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน เพียงแต่หน้าที่ความรับผิดชอบในสังคมมันต่างคนต่างทำหน้าที่ ประชาชนเมื่อเขาจะเสียเงินตั้งพันหนึ่งก็ให้เขาถามบ้างไม่ได้เชียวเหรอ นะครับ พอเขาถามแค่นั้นแหละครับคุณไปเขียนใบ ระงับการใช้รถของประชาชน นะครับมันก็เป็นเหตุเป็นผลว่าเออแสดงว่าคุณใส่อารมณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ เขาถามหาเลขคุณลูกพันธ์ตอบเขาไม่ได้กลับจะลงโทษเขาด้วยการระงับการใช้รถ มันถูกต้องที่ไหนล่ะครับ นะ พอเขาได้ใบ ระงับการใช้รถเขาร้องเรียนมาที่พวกผมร้องเรียนไปหาป๋าเกรียงไกรไทยอ่อน มันก็เป็นภาระว่าพวกผมเองก็ต้องพาพี่น้องประชาชนเข้าให้ถึงกระบวนการยุติธรรม มันก็เป็นเหตุเป็นผลครับนะ พาประชาชนให้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมต้องทำยังไงเพราะเราไม่มีอำนาจ เราก็ต้องต้องอาศัยอำนาจตามกฎหมายนะครับแจ้งความดำเนินคดีของ กับท่าน กับชุดที่มาตั้งด่านวันนั้นนะครับทีนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่ากองกำกับการห้าเองก็ต้องหาคำตอบ นะครับกับปปชเอา คนที่ถูกถูกแจ้งดำเนินคดีนะครับนายช่วยได้ก็ช่วยถ้านายช่วยไม่ได้พวกท่านก็ต้อง ก็ต้องว่ากันไปตามเกมนะครับอ่าผมผมเลือกปฏิบัติไม่ได้นะครับเราก็ต้องเดินพาพี่น้องประชาชน ไปให้มันถูกที่ถูกทางนะครับ ตำรวจจราจรกลางตั้งด่าน วัดค่าควันดำได้ห้าสิบสี่ แต่พอพี่น้องประชาชนร้องเรียนมาที่เราเราให้ไปวัดนะครับ อ่าเราให้ไปวัดที่กรมการขนส่งทางบก ปรากฏว่ากรมการขนส่งทางบกวัดได้มาตร ได้ได้ค่ามาตรฐานของ ของค่าควันดำได้แค่สิบ นะครับทำไมมันต่างกันเยอะจังล่ะ นะครับ อ่าแล้วมันก็บอกว่าผิด อ่าก็ว่ากันไปใครจะเข้ามาด่าก็ <laughs> ไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเราต้อง ให้เขาได้ได้แสดงความคิดเห็นบ้างเพราะพวกนี้มันด่าทุกทุกเพจนะครับ คนไหนที่ทำอะไรมันก็ไม่มีอะไรจะทำนะนักเลงคีย์บอร์ดแต่ว่างั้นเถอะนะครับ อ่าทีนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลว่าผมต้องพาพี่น้องประชาชนคนที่เขาถูกเอารัดเอาเปรียบตรงนี้นะครับ เมื่อขนส่งเขาวัดได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีท่านแล้วล่ะนะอ่าก็เมื่อวันที่ อ่าเมื่อวันที่สิบเก้า สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาจุดสิบเอ็ด น.ข้าพเจ้านะครับหมายถึงว่าคุณคารมนะครับ ข้าพเจ้าขับรถยนต์กระบะ บรรทุกเลขทะเบียน รอลิง ทอฐาน ห้าเก้าศูนย์สาม กรุงเทพมหานคร จาก จากอำเภอบางพลีมุ่ง จังหวัดสมุทรปราการ นะครับ เส้นทางเส้นทางบางนาตราดขาเข้า เลยตึกเดอะเนชั่น นะครับ เลยตึกเดอะเนชั่นไปเล็กน้อยมีด่านตรวจวัดควันดำของกกกห้าบกจร นะครับตำรวจจราจร ให้ข้าข้า ให้ข้าพเจ้าลงจากรถยนต์แล้วขึ้นไปเหยียบคันเร่ง แล้วบอกให้ข้าพเจ้านะครับ ไปดู ไปดูควันดำ ข้าพเจ้า เดินไปเพื่อจะดูแต่ไม่ทันดูตำรวจจราจรเขียนใบสั่ง เสร็จแล้วข้าพเจ้าบอกว่า ข้าพเจ้าจะนำรถ จะนำรถยนต์ของข้าพเจ้าไปตรวจวัดควันดำที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรปราการถ้าควันไม่ดำ ข้าพเจ้าจะขอกลับมา ทางตำรวจจะยกเลิกใบสั่งให้ข้าพเจ้าได้ไหม ร้อยตำรวจเอกไม่ทราบไม่ทราบชื่อนะครับบอกว่าวันนี้ สำนักงานสำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรปราการปิดเนื่องจากโควิดนะครับ ข้าพเจ้า ไม่ ข้าพเจ้าไม่เชื่อ นะครับไม่เชื่อ และรู้สึกว่าไม่ชอบมาพากล ข้าพเจ้าจึงเอาโทรศัพท์มือถือ อ่าถ่าย อ่ามือถือของข้าพเจ้าถ่าย อ่าคุรุภัณฑ์เครื่องวัดนะครับ โอ้ฝนตก เดี๋ยวนะครับหลบร่มสักนิดนึง ฝนเริ่มมาแล้วครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมจะรอดูว่าเขาจะเบิกค่าตอบแทน อ่าให้ให้รอให้ประชาชนเบิกค่าตอบแทนก่อนนะครับ อ่าถึงจะเสร็จสิ้นกระบวนการในการที่เราเดินทางมาแจ้งความวันนี้นะครับ แต่แป๊บหนึ่งพอดีฝนมันลงเม็ดปล่อยๆ หาที่ร่มนั่งสักนิดหนึ่ง นะครับ อ่า หาที่ร่มนั่งสักนิดหนึ่งเอ้าเสียงแอร์ดังทั้งนั้นอ่ะ ตู้แอร์ครับตู้แอร์มันดัง แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องเพราะว่าลงประจำวันก็รู้สึกว่าจะช้า นะตั้งนานแล้วนะเนี่ย <laughs> นะแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวได้บรรยายความให้มัน เสร็จสิ้น เออเพราะเพราะมัน บรรยายไม่จบไม่ได้หรอก นะครับ เอาอยู่ในร่มนะอยู่ในร่ม ถ่ายเลขคุรุภัณฑ์นะครับถ่ายคุรุภัณฑ์หรือเครื่องวัดควันดำนะครับและถามว่า คุรุภัณฑ์ที่เบิกมาใช้นี้มี หมายเลข ไหม เครื่อง เครื่องนี้เบิกจ่ายมาครั้งล่าสุดวันที่เท่าไหร่ เมื่อเช้าใครเป็นคนเบิกจ่ายมา ร้อยตำรวจเอก เลยบอกว่านะครับเลยบอกว่าเอา อย่างนี้เอาใบ งดใช้รถพวกเรา ไปด้วยแล้วกันนะครับ ข้าพเจ้า บอกว่า ก็ดีเหมือนกัน ข้าพเจ้าไม่เคยเห็น ร้อยตำรวจเอกเขียนใบเสร็จ เขียนเสร็จ นะครับไม่ใช่ใบเสร็จนะครับเขียนเสร็จให้ข้าพเจ้า เซ็นชื่อ เซ็นรับ เอาไป แปะหน้ารถ ข้าพเจ้าก็เดินทางไปถ่ายรูป ถ่ายรูป คู่กับรถของข้าพเจ้า นะครับรถยนต์ของข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าได้เปลี่ยน ฝาสูบ นะครับ บิ้วเครื่อง บิ้วเครื่องใหม่นะครับยังไม่ถึงหกเดือนลง ลงทุนไป สามหมื่นห้าพัน บาท จะมีควันดำเกิน เกินกว่ากฎหมายกำหนดได้อย่างไร ในวันในวันเดียวกันข้าพเจ้านำรถยนต์ของข้าพเจ้าไปที่กรมการขนส่งทางบกจังหวัดสมุทรปราการ นะครับได้ ได้อยู่ที่ สิบจุดสอง เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าก็คือควันดำได้แค่ สิบจุดสอง นะครับ อ่า แต่ตำรวจวัดได้ ห้าสิบสี่จุดห้าสี่ห้า อ่าจุดห้าสี่นะครับเปอร์เซ็นต์ นะครับมากกว่ากัน ห้าเท่า การตรวจวัดควันดำนั้น เครื่องมือ ได้มาตรฐานและ กองกำกับการห้ามี มีการ ตรวจสอบเทียบค่าหรือ ทดสอบหรือไม่นะครับนะทุกระยะห้าทุกระยะสี่เดือนหรือไม่ calibrate นะครับคือทุกสี่เดือนมันต้องไป calibrate ใหม่นะครับอ่า คราวนี้ เครื่องที่ใช้วัด ที่วัดรถของข้าพเจ้า หมายเลขเครื่องเท่าเท่าไหร่ นะครับและได้มีการบันทึกไว้ในใบสั่งหรือ บันทึกการ งดใช้รถ หรือไม่เพื่อป้องกันการ สับเปลี่ยนเครื่องวัดเวลานะครับ เวลามีปัญหาโต้เถียงกัน นะครับการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการห้านะครับบกจรดังกล่าว มีเจตนา กลั่นแกล้งให้กลั่นแกล้งข้าพเจ้าจึง ขอแจ้งความร้องทุกข์ นะครับให้ดำเนินคดี ให้ดำเนินคดีในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะครับเพื่อให้เกิดความเดือดร้อน เกิดความ เสียหายต่อผู้หนึ่งผู้ใด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา มาตรา แปดสิบสาม และหนึ่งห้าเจ็ดจนจนกว่าคดีจะถึงที่สุดขอให้รายงานผลความคืบหน้าเป็นหนังสือให้ข้าพเจ้าทราบภายในสามสิบวัน ภายในสามสิบวัน ว่าได้ ได้ส่งสำนวน การสอบสวน นี้ไปยังสำนักงานปปช.ประจำจังหวัด เมื่อใดเพื่ออ่าเพื่อข้าพเจ้าจะได้ ติดต่อ ติดตามนะครับคดี ใน ในเรื่องนี้ต่อไปตามคำสั่ง ตลที่ สี่หนึ่งเก้า ทับสองห้า ห้าหก นะครับโดยเคร่งครัด มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับ นะ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ สร้างความเสียหาย ให้แก่พี่น้องประชาชน นะครับด่านควันดำ มันเยอะเกิน นะครับทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจบกจรห้า <coughs> รักสิ่งแวดล้อมอะไรขนาดนั้นล่ะครับ เอออันนี้ก็เป็นคำถามที่พวกเราต้องถามมาโดยตลอดว่าถ้าปรับ หนึ่งพัน แล้ว มันทำให้ค่ามลพิษ ในอากาศมันดีขึ้นอย่างไรก็ไม่หาคำตอบไม่ได้ นะครับอ่าพอมันหาคำตอบไม่ได้จำเป็นนะครับว่า สุดท้ายนะ มันก็ต้องดำเนินคดีกันพอเขาถามแค่นี้คุณทำงานด้วยอารมณ์อย่างนี้ไม่ไม่ไม่ได้ครับ นะเออ เพราะว่าชาวบ้าน เขาสงสัยคุณก็แค่ตอบให้มันชัดเจน มันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรกัน นะครับแต่พี่น้องเมื่อเขาสงสัยแล้วก็หาคำตอบไม่ได้ มันก็จำเป็นจะต้องดำเนินคดีกันเพื่อให้ไปตอบกันที่ศาลหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ตอนนี้ด่านควันดำนะ เยอะมากนะ พอเยอะมากทีนี้ความเดือดร้อนของประชาชนมันไม่ถูกคลี่คลาย นะครับท่านทำถูกต้องทำไปครับ แต่ถ้าไม่ถูกต้องตามระเบียบหรือตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาก็ต้องดำเนินการ ตามกฎหมายครับนะพวกเราเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับ อ่าตำรวจทำดีเรายินดีที่จะสนับสนุน เรายินดีที่จะ อ่า เอาว่าง่ายๆเนาะว่าเราเรา ถึงจะอายุ ตำรวจอายุน้อยๆแต่ถ้าทำตรงไปตรงมายินดีที่จะยกมือไหว้ นะแต่ถ้าตำรวจที่ ทำหน้าที่แบบ คือท่านก็คิดของท่านไปนะครับว่า ท่านทำตามหน้าที่ตำรวจบกจรห้าเนี่ยเรา ทักท้วงมาหลายทีแล้วนะครับว่าการไปตั้งด่านวัดควันดำเนี่ย นะถ้าลงโทษประชาชนด้วยเงิน หนึ่งพัน บาท ตอนนี้มันกลายเป็นสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้กับ คนส่ง ให้กับคนผู้ประกอบการรถบรรทุกมากมาย อาทิตย์หนึ่งได้งานแค่เที่ยวครึ่งเที่ยว นะ เขาพอจะได้เครื่องเที่ยวครึ่งเที่ยวกลับมาเจอด่านควันดำ เหลือพันสองพัน กลับกลายเป็นเสียควันดำไปสักพันหนึ่ง ไอ้สิ่งที่ ลงทุนมา เหลือแทบจะไม่เลี้ยงครอบครัวไม่ได้แล้วตอนนี้ นะครับ อย่างที่ตำรวจจราจรกลางนะครับของกองกำกับการห้าบอกผมว่า จำเป็นต้องออกมาตั้ง ถ้าไม่ออกมาตั้งก็ถือนายเขาก็บอกว่าพวกผมขาดงาน ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ นายก็จะเล่นงานอีก เออแต่ถ้ามาตั้ง ประชาชนเขาสงสัยก็ให้เขาถามบ้างสิ เพราะว่าพวกท่านก็ไม่ใช่เทวดาเนี่ยนะครับ เอาว่าไปตามนั้นนะครับส่วนป๋าเกียงจะเล่าเรื่องนี้ต่ออย่างไรนะครับ เอ่อก็สุดแท้แต่ป๋าเพราะว่า ช่วงเวลาที่ป๋าจะถ่ายทอดสดก็คือประมาณสองทุ่ม ใช่ไหมแต่วันนี้โอเคว่ายังตามมาตั้งแต่เช้าแล้วแหละว่า ดำเนินการไปถึงไหนคุณธนพัฒน์นู่นนี่นั่นก็สอบสอบถามมานะครับต้องขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษานะครับและ มากๆที่ ส่งเอกสาร ดูในข้อกฎหมายต่างๆเสร็จแล้วก็ ส่งมาหาผมนะครับ ขอบคุณท่านมาก นะครับก็ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับวันไหนถ้าเกิดว่ามีเวลาเพียงพออาจจะ ชวนเพื่อนสมาชิกไปเยี่ยมนะครับแต่ไม่ไม่รู้ว่า ยังไม่บอกกันว่าอาจารย์เราอยู่ที่ไหนนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็รอนะครับรอลงบันทึกประจำวันอยู่นะครับ อ่าก็เดี๋ยวจะถ่ายบันทึกประจำวันส่งให้กับอ่าป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับที่ อ่าเป็นห่วงเป็นใย สมาชิกคนนี้นะครับที่ ถูกลงโทษเกินกว่าเหตุนะครับควันไม่ดำแต่ตำรวจจราจรกลาง บอกดำวัดได้ตั้งห้าสิบสี่ แต่พอเอาไปตรวจวัดที่กรมการขนส่งทางบกจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเขามีหน้าที่โดยตรงที่จะตรวจสภาพรถ นะครับก่อนที่จะชำระภาษีอะไรต่างๆรถมันต้องเพียบพร้อมนะครับต้องพร้อมที่จะใช้งาน วัดที่ขนส่งผ่านครับแต่วัดที่จราจรกลางไม่ผ่านนะครับมีหลายคนที่ เป็นรถบรรทุกร้องเรียนมานะครับ ถ้าเจอด่านจราจรกลางเนี่ย นะ ไม่ดำก็ดำอ่ะนะครับได้ยิ่งตอนนี้ทาง ตำรวจใช้เครื่องวัดรูปรูปแบบใหม่นะครับไม่ใช้กระดาษกลมๆแล้ว กลับกลายเป็นใช้เครื่อง เครื่องรุ่นใหม่ วัดกันอีท่าไหนไม่รู้นะครับ มันช่างแตกต่างกับที่ขนส่งเขาวัด ตำรวจไปกดคันเร่งทีเดียวมิด เอาว่าถ้าฟิตเครื่องมาใหม่ๆก้านสูบโกงได้ นะครับเพราะว่า ลูกสูบเองมันยังไม่อยู่กับที่นะครับก้านส่งก้านสูบเองก็ยังพึ่งฟิตมาแต่ถ้าไปเจอด่านควันดำนะพวกกระทืบทีเดียวมิดคันเร่ง นะครับไม่ดำก็ต้องดำอ่ะเพราะมันเผาไหม้ไม่ทันนะครับว่ากันไป นะอ่า เดี๋ยวยังไง อ่าเสร็จเสร็จหรือยัง กำลังเดินลงมา ว่าไง
เรียบร้อยดีครับผม
อ่ะมาใกล้ๆดิมาใกล้ๆดิ แล้วไอ้ ค่าตอบแทนค่าเดินทางได้ไหม
ค่าตอบแทนค่าเดินทางเจ้าหน้าที่ให้มาห้าร้อยบาทครับ
ครับแล้วก็มีบันทึกประจำวันไหม
มี บันทึกประจำวันครับ
อ่าเดินเข้ามาใกล้ๆมันเสียงไม่ไม่เข้ากล้อง
มีบันทึกประจำวัน
อ่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ่า
รายงานประจำวันเกี่ยวกับคดี
อ่า
เลขศูนย์เจ็ดเจ็ด สถานีตำรวจบางนา
อ่า อันนี้คือเลขคดีออกแล้ว
ออกแล้วครับผม
อ่า ก็คือ อ่าไม่ใช่เด็กก็คือ เดี๋ยวนะ ไหนมันไม่ใช่อันนั้นมันไม่ใช่เลขคดี
อ้าว
ไอ้ศูนย์เจ็ดเจ็ดนี่มันเลขอะไรกว่าอ่านไปตะพึดตะพือ
ดูที่เลขคดีใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> มันไม่ใช่ อ่าแล้วเขาก็ไม่ได้ขีดข้อมด้วย
เดี๋ยว
อ่ามานี่มานี่มานี่
อาจารย์ดูดิ
เออ มันไอคดีนี้มันต้องส่งที่ปปชนะครับก็ยัง รู้สึกว่าจะยังไม่ได้ตัดเลขคดีนะครับอ่า มันต้องลงประจำวันอีกอันหนึ่งนะครับที่ลง อ่าได้ ค่าอะไรเนี่ย อ่าไม่ใช่ไม่ใช่นะอ่าไปถามผู้กองใหม่นะครับให้ลงประจำวันให้ใหม่ เอ่อไอหน้าเนี้ย ข้อที่สองนี้มันไม่ใช่ของเรานะครับให้ผู้กองเขาขีด ขีดค่านะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรผู้กองมาด้วยอีกประจำวันอันนึงที่บอกว่า อ่าได้ลงนะครับ จ่ายค่าตอบแทนมันต้องลงในประจำวัน นะครับถ้าไม่ลงในประจำวันเนี่ยมัน มันไม่มันไม่มันไม่ใช่จ่ายแบบถูกต้องอ่ะนะ อ่า ไปขึ้นไปหาผู้กองใหม่
ว่ายังไงนะตัวนี้
ฮะ อันนี้อันนี้หน้านี้ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ลายมือผู้กอง
อ๋อ
นะครับอันนี้มันข้อที่สองของเรามันข้อที่สาม
อ๋ออันนี้เขาขีดคว่ำ
นะ เออให้เขาขีดข้อมแล้วเสร็จแล้วให้เขาลงประจำวันอีกอันหนึ่งก็คือการจ่ายเงินค่าตอบแทน
อ๋อ
มันต้องลงอีกอันหนึ่งนะเป็นค่าตอบแทนคนที่มาให้ ข้อเท็จจริงในสำนวนคดีอาญา จ่ายให้มันถูกตามระเบียบ เพราะว่า ก็ ตำรวจบางนาก็ สุ่มเสี่ยงนะครับกับการติดโควิด อ่า เอาอย่างนี้ดีกว่าผม ขึ้นไปด้วยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้าไปใหญ่นะครับ ก็จบรายงานเพียงเท่านี้แล้วกันว่าการที่จะไอ้นี่นะครับ เราแจ้งความดำเนินคดีทุกคดีแน่นอนนะครับโอเค รักทุกท่านคิดถึงทุกคนขอบคุณและสวัสดีครับ